อ่ะ
เห็นไหม
มาจ้ามาพาชมผลงานหลังจากที่พี่ใจ
เออ อืม
เอาชนิดผงเราแว็คกรีนเรามาโชยนะโชยใบให้
เออ
สวนคุณอา
เนี่ย
นี่เป็นไงนี่ออกแล้วออกแล
เนี่ยเห็นไห้มเนี่ย
ว ออกแล้วออกแล้วนี่กล้วยกล้วย
ออกเต็มหมด
นี่กล้วยก็โดนวันนั้นโดนโชยไปด้วย
นี่โชยพริกด้วยเนี่ยเห็นไหม
งามมาก โอ้พริก นี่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 อวดพริกเลย
นี่
อวดพริกเลย อวดพริกเลยนะคะ
เนี่ย
นี่มะเขือเป็นไง
โชย ฮะ
มะเขือก็งาม สะเดาก็งามโอ้ก็ใช้ได้กับทุกพืชอะค่ะ
เนี่ยมะละกอนี่ลูกมะละกอด้วยมะละกอก็สวย
มะละกอ มะละกอมะละกอด้วยมะละกอด้วยเจ้าของอวดหน้าดูเลย
มะเขือไหมลูก มีแต่ลูกน่ะ
มีแต่ลูก โอ้ลูกใหญ่มาก
มีแต่ลูก
ลูกใหญ่มาก
มีแต่ลูกแม่ค้ายังบอกเก็บได้ยังจะซื้อ
ลูกใหญ่มากอ้าวอ้าวลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก
เห็นไหมล่ะ
กินไม่ทันแล้วงานนี้นู่นโอ้โหลูกเยอะเลยอ่ะ
เออ มีแต่ลูกแม่ค้าบอกไม่เก็บส่งให้หนูนี่มะละกอใส่นี่
มะละกอมะละกอ
เห็นไหม
นะ เป็นไง ยืนยันเลยค่ะว่าแว็คกรีนเรานี่ถั่วฝักยาว
จ้า
แว็คกรีนเราโอเคมาก
นี่มานี่มาใจไป